ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการป้องกันนะครับ ตัว Ransomware นะครับ หรือว่าไวรัสเรียกค่าไถ่นะครับ คุณอาจจะเคยดูข่าวนะครับ ว่าองค์กรหรือว่าบริษัทใหญ่ ๆ นะครับ หรือว่า User ผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ โดน Ransomware เข้าไปนะครับ ไอตัว Ransomware นี้เข้าไปเสร็จนะครับ มันจะเข้าไปล็อกนะครับ พวกไฟล์โฟลเดอร์ต่างๆนะครับ ที่สำคัญของเรานะครับ เราจะเปิดไม่ได้เลยนะครับ เราจะเปิดไม่ได้ไอตัวส่วนตัวผมเองยังไม่เคยโดนนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาสอนวิธีป้องกันนะครับ วิธีป้องกันนะครับ ตัว Ransomware นะครับ หรือว่าไวรัสเรียกค่าไถ่มันจริงๆก็มีหลายชื่อนะครับ บางทีก็ Ransomware WannaCry อย่างเงี้ย WannaCry ก็คุณต้องร้องไห้นะครับ เพราะถ้าโดนไปคุณต้องร้องไห้แน่นะครับ จริงๆมันจะสุ่มนะครับ มันตามหลักมันก็สุ่มมาครับ มันไม่ได้ว่าเจาะจงจะมาเล่นงานคุณนะครับ แต่สาเหตุที่โดนๆกันนะครับ ผมอยู่ในกลุ่มคอมพิวเตอร์นะครับ กลุ่มหนึ่งนะครับ จะเห็นคนมาโพสต์ถามอยู่ว่าโดนแล้วต้องทำยังไงนะครับ ส่วนมากนะครับ แทบจะโอกาสเป็นศูนย์นะครับ นอกจากว่าเราส่งเงินไปโอนเงินไปหรือว่าจะเป็นบิตคอยน์เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งวิธีการมันยุ่งยาก แล้วก็ตัวแฮกเกอร์มันจะปลดให้หรือไม่ปลดให้ก็อันนั้นก็ไม่ทราบนะครับ ถ้ามันไม่ปลดให้ก็เสียทั้งเงิน เสียทั้งข้อมูลสำคัญภายในเครื่องนะครับ หลายๆคนก็โดนมานะครับ ขนาดองค์กรบริษัทใหญ่ๆของพวกฝรั่งก็ยังโดนนะครับ วิธีการป้องกันนะครับ หลักๆเลยคุณนะครับ วิธีการป้องกันเมื่อเจอนะครับ เว็บไซต์นะครับ แปลกๆ เว็บไซต์อันตรายบางที Google Chrome เดี๋ยวนี้นะครับ มันจะขึ้นมันจะบล็อกไว้ให้เราชั้นหนึ่งนะครับ นอกจากว่าตัวแอนตี้ไวรัสในเครื่องของคุณนะครับ ตัว Google Chrome เดี๋ยวนี้มันจะบล็อกเหมือนกันถ้าเว็บไซต์อันตรายนะครับ มันจะไม่ให้เราเปิดดูนะครับ มันจะถามก่อนว่ามั่นใจไหมว่าจะเข้าเว็บไซต์นี้นะครับ ถ้าเรามั่นใจเข้าไปเราอาจจะโดนได้นะครับ ไม่ไวรัสประเภทใดก็ประเภทก็ไม่ประเภทใดก็ประเภทหนึ่งนะครับ ถ้าหนักๆคุณก็อาจจะโดนแรนซัมแวร์นะครับ วิธีการป้องกันนะครับ อย่าเข้าเว็บไซต์ที่อันตรายที่แปลกๆนะครับ อย่าคลิกลิงก์นะครับ ลิงก์ที่ว่าจะโยงเราไปไหนนะครับ อย่าคลิกลิงก์มั่วๆนะครับ แล้วก็อย่าเปิดไฟล์นะครับ ที่ไม่น่าไว้วางใจนะครับ ถ้าเจอนะครับ อย่าทดสอบนะครับ ถ้าคุณคิดว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิงก์ไฟล์ที่ไม่น่าไว้ใจนะครับ ให้ลบทิ้งนะครับ ไม่ต้องไปดับเบิลคลิก ไม่ต้องไปเปิดดูนะครับ ไม่ต้องไปทดสอบว่ามันเป็นอะไรนะครับ แล้วก็อีเมลครับ บางทีมันจะเป็นไฟล์แนบอีเมลมา อีเมลในกล่องอีเมลของคุณ คุณอาจจะเจออีเมลแปลกๆนะครับ บางทีมันก็จะหลอกนะครับ ว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ถ้าคุณคิดว่าไม่ได้เกี่ยวกับคุณเลยนะครับ อย่า <laughs> อย่าลองนะครับ อย่าไปคลิกลิงก์อย่าไปเปิดอีเมลนะครับ มั่วๆนะครับ คุณอาจจะโดนได้นะครับ คราวนี้ก็ ติดตั้งตัวแอนตี้ไวรัสนะครับ แอนตี้ไวรัสมันอัปเดต และสแกนอยู่เสมอนะครับ 3 นะครับ คราวนี้ทำการ backup ข้อมูลนะครับ backup ข้อมูลก็คือสำรองข้อมูลนะครับ ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ บางคนอาจจะมีรูปภาพ มีไฟล์งานสำคัญสำคัญอยู่ ให้คุณ backup ไว้นะครับ อาจจะ backup บนระบบคลาวด์นะครับ พวก Google Drive หรือว่าจะ ผู้ให้บริการที่เขาให้บริการตัว สำรองข้อมูลในระบบคลาวด์นะครับ คุณก็สำรองข้อมูลไว้ แล้วก็ หาตัว external hard disk นะครับ ตัว hard disk ภายนอกไว้สักตัวนะครับ ไว้สำรองข้อมูลสำคัญของคุณครับ หมั่นสำรอง backup ข้อมูลไว้เสมอนะครับ เกิดวันหนึ่งไปแจ็คพอตเจอตัว ไวรัสเรียกค่าไถ่นะครับ คุณจะได้ไม่เสีย ข้อมูลสำคัญของคุณนะครับ คุณสามารถเรียกกลับคืนมาได้นะครับ แล้วก็คุณอาจจะสงสัยว่าถ้าโดนไปแล้วนะครับ มัน แก้ได้หรือเปล่า จริง ๆนะครับ เท่าที่อ่านข่าวนะครับ มันจะมี เท่าที่อ่านข่าวนะครับ ปัจจุบันมันจะมี key ที่ว่า key ปลดล็อกนะครับ ที่ว่าหลุดมานะครับ แต่จริง ๆ มันก็เป็นส่วนน้อยนะครับ ที่สามารถจะเอา key มาปลดล็อกได้นะครับ เพราะจริง ๆ เราไม่รู้ว่า key นี้จะใช้งานได้กับตัว ไอ้ที่ว่ามันมาล็อกเครื่องเราหรือเปล่านะครับ คือให้ตี ไว้ก่อนเลยว่า โอกาสที่คุณจะปลดล็อกตัว แรนซัมแวร์ได้นะครับ แทบจะเป็นศูนย์นะครับ ขนาด องค์กรบริษัทใหญ่ๆ ของพวกฝรั่งยังต้องยอมจ่ายเงินเลยนะครับ ส่วนมากเวลาโดนไปแล้วนะครับ มันจะยังไม่ล็อกทันทีนะครับ มันจะมีอีเมล เข้ามาหาคุณก่อนนะครับ ว่า ประมาณว่า จะล็อกแล้วนะครับ ล็อกเสร็จคราวนี้มันก็จะบอกถึงจำนวนเงินที่ว่า ต้องส่งไปจ่ายค่าไถ่เพื่อแลกเอา key มันมาปลดล็อกนะครับ ซึ่งถ้าเราส่งไป มันอาจจะปลดล็อกให้หรือไม่ปลดล็อกให้เราก็ไม่ทราบนะครับ วิธีการ ส่วนมากแทบจะเป็นศูนย์นะครับ การที่จะว่าไปปลดล็อกไอ้ตัวไวรัสเรียกค่าไถ่นี้นะครับ วิธี ส่วนมากที่โดนๆกันนะครับ บางทีถ้าว่า ไม่อะไร ข้อมูลอะไรในเครื่องคอมมาก หรือว่าอาจจะ backup สำรองไว้ อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องลบลง Windows ใหม่นะครับ ถึงจะรอดนะครับครับ ก็เนี่ยครับเป็นคร่าวๆสำหรับวิธีการป้องกันตัว Ransomware นะครับปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหน่อยนะครับตัว Windows Defender หรือว่าจะเป็นตัว Antivirus หลายๆยี่ห้อนะครับ มันจะมีตัวป้องกัน Ransomware นะครับสำหรับ Windows Defender นะครับ วิธีการไปเปิดตัวป้องกัน Ransomware นะครับ ให้คุณคลิกที่นี่เลยครับ คลิกที่ตัวนี้นะครับ เรียกมันขึ้นมานะครับ Windows Security นะครับ Action Recommend นะครับ คราวนี้เสร็จให้คุณมาดูที่ Virus and Threat Protection คุณเลื่อนลงมาสุดๆเลยนะครับ คุณจะเจอคำว่า Ransomware Protection นะครับ ให้คุณมาคลิกที่นี่ครับ Manage นะครับ Ransomware Protection ถ้าเป็นมันเปิดเป็น off อยู่ให้คุณเปลี่ยนเป็น on นะครับ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนบางที คุณจะเปิดจะทำอะไรนะครับ มันก็จะถามคุณนะครับ มันจะยุ่งยากหน่อยนะครับ ยุ่งยากนิดนึงไม่ถึงกับมากนะครับ ให้คุณลองดูกัน ถ้าคุณคิดว่าในเครื่องคุณไม่ได้มีอะไรสำคัญมากนะครับ ไม่กลัวก็ไม่ต้องไปเปิดมันนะครับ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะปกป้องเครื่องคุณนะครับ เพื่อป้องกันคือตัว Ransomware Protection นะครับ มันจะไปป้องกันการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นหน้า Desktop หรือว่าตัวโฟลเดอร์ตัวอะไรต่างๆ ไม่ให้โดนล็อกนะครับ ถ้าคุณอยากจะเปิดนะครับ ก็ให้คุณเปลี่ยนมาเป็น on เปลี่ยนมาเป็น on นะครับ คราวนี้ก็ใน Protect Folder นะครับ มันก็จะบอกให้ดูนะครับว่า Protect ส่วนไหนบ้าง Document Picture Picture Video นะครับ Music อะไรเนี่ยครับ คราวนี้เราสามารถเพิ่มได้นะครับ โดย add Protect Folder นะครับ เราอยากจะเพิ่มส่วนไหนครับ เราก็ add ได้นะครับ มันจะเข้าไปป้องกันการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ให้โดนล็อกนะครับ แต่ว่าจะได้ขนาดไหนอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ ถ้าอยากจะปิดก็ปิดนะครับ ครับ ก็คร่าวๆครับสำหรับวิธีการป้องกันตัว แรนซัมแวร์นะครับ พึงระลึกไว้เสมอนะครับ อย่าตะลุยเว็บไซต์ที่อันตรายนะครับถ้าคุณยังตะลุยเว็บไซต์ที่อันตรายอยู่นะครับ ไม่ว่าจะ 18 20 บวก หรือว่าไปคลิกโฆษณาที่มันเด้งขึ้นมานะครับ คุณอาจจะโดนได้ครับ แล้วก็อย่าคลิกลิงก์มั่วๆ อย่าเปิดอีเมล แล้วก็ไปคลิกไฟล์แนบมั่วๆนะครับ คุณอาจจะโดนได้ครับ ก็คร่าวๆครับสำหรับวิธีการป้องกันแรนซัมแวร์นะครับ ครับ ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์รบกวนฝากกดติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับอ้อลืมบอกไป แล้วก็ดาวน์โหลดด้วยนะครับ พวกอาจจะชอบดาวน์โหลดในแหล่งดาวน์โหลดที่ไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่นะครับ คุณก็อาจจะโดนได้เหมือนกันนะครับ มีของแถมนะครับ จะแคกจะหรือว่าดาวน์โหลดอะไรเถื่อนๆมานะครับ มีโอกาสโดนนะครับครับ เดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ